ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาออกหาผึ้งนะครับ มาเจอครับรังใหญ่ครับ อยู่ข้างทางเลยครับ มาไกลนะครับวันนี้ มองเข้าไม่เห็นครับ ดูเหมือนจะหัวน้ำอุ้มๆเหมือนกันครับรังนี้ ตัวออกหากินเป็นสายครับ ครับ ตัวบินออกหากินกันนะครับ ต่ำๆครับ ครับก็ต่ำๆ โอเคครับ เดี๋ยวให้พี่ชายผมทำครบอยู่นะครับ เดี๋ยวขึ้นลุ้นน้ำนะครับ
ออกหากินเป็นสายเลยครับ ไม่กินทองอุไรด้วยนะครับ ไม่รู้ไปกินดอกอะไรครับ จุดครบครับทำงานครับครบ เป่าควันใส่รังก่อนนะครับ
ชื้นนะครับ
ใบกล้วยมันชื้นๆ ไปเป็นสายเลยออกหากินเป็นสายเลย
ติดไม่อยากติด
ครบไม่ค่อยจะติด
ใบกล้วย
มันชื้น ชื้นน้ำค้างตอนเช้าน้ำค้างลงเยอะ
แก่วะ แก่ยัง
เช็คน้ำดู
จะมี
หลังแก่ครับเดี๋ยวลองเช็คน้ำดูครับจะมีหรือเปล่าไม่รู้ครับ ลุ้นกันนะครับ ฟูฟูเลยครับ ฟูยังงู อยู่ลกๆต่ำๆครับต้นเตี้ยๆครับนี่ครับพื้นอยู่นี่ พบไม่ค่อยมีควันครับช่วงเช้าหมอกลงเยอะครับ เปียกๆครับ ใบกล้วยครับ ออกมาแล้ว ของมีนะเห็นขาวๆอยู่
ก่อหมด
มีไหม
ก่อหมด
ใช่เหรอ
อืม
จิ้มดูที่มีน้ำอ่ะ ไม่มีเลย แห้วครับ น้ำไม่มีครับรังแก่ ต้องหาต่อไปครับ มันจะมีถ้ามีก็มีหยอดรังนิดๆครับ โอ้พอมีหยอดรังนะ ผสม เก็บนิดเก็บหน่อย รวมๆกันก็ได้เป็นขวดอยู่นะ โอ้บินมาเต็มเลย
แตกไม่ได้
มีเป็นน้ำหยอดรัง
อย่างนี้รับได้
ได้ส่งมาเลย
เดี๋ยวเขาถ่ายก็ได้
ส่งมา
ให้แน่นเลยเหมือนกันวะ
ฮะ มันเป็นน้ำหยอดรังนะครับ น้ำจะรังแน่นๆหนักๆครับ อู้ตัวผึ้ง โอเค อุ้ยตกต้นแล้วน้องผม ดีไม่เป็นอะไร เยอะอยู่
เยอะอยู่
เยอะอยู่นะ
ดูดิ
หยอดรัง น้ำหยอดรังครับท่านผู้ชม
ปิดตาเลย
ปิดตาด้วยหยอดแบบปิดตาด้วย ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอรังต่อไปนะครับ
ได้อยู่ เอาได้น้ำอยู่